คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าชุดที่เราใส่เวลาเปิดกาชาเนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงเราได้แค่ไหน อ้าวไม่สงสัยเหรองั้นจบคลิป หยอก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 วันนี้นั่งๆอยู่เนี่ยก็เกิดสงสัยขึ้นมานะครับว่าชุดที่เราใส่เนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงในการเปิดกาชาให้เราได้ไหมนะครับก็เลยอยากจะมาพิสูจน์กันแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะนี่ไม่ใช่หลักการทางวิทยาศาสตร์ใดๆนะเป็นแค่ความเชื่อเท่านั้นนะให้ดูขำๆนะอย่าจริงจังมากกาชาที่เราจะเปิดในวันนี้เนี่ยเป็นกาชาของใหม่นะครับก็คือ Onslaught of Emperor นะครับซึ่งของที่เราเล็งไว้ในแพ็คนี้เนี่ยจะเป็นของเสริมฉลามนะครับผมใช่ครับเรามีเด็กฉลามที่ฝุ่นเกาะจนแบบว่าไม่รู้จะเกาะยังไงแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะเอาของเสริมมาปัดฝุ่นให้เขาหน่อยนิดนึงในนี้เนี่ยมันก็จะมีของเสริม deck Shark นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเปิดมาใน live stream แล้วก็ไปนอกรอบมาบ้างแล้ว ไอ้นี่ก็เจียร์จากสักหน่อยนะสักหน่อยเองสักหน่อยสักหน่อยไปดิสิหมุนสิหมุนแล้วพอไป skip <laughs> เรียบร้อย โคตรเกลือเลยสุดๆกดต่อ UR 5ใบแล้วถ้าไม่มี UR 5ใบอ่ะ เฮ้ยขอให้3แล้วใช่หรอให้3ใบหรอจันหมีเอาด้วยหรออ้าวจบละจันหมียุแล้วกูขึ้นด้วยไงกูจะเหลือเพชรไปเปิดในคลิปไม่ได้เอาไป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 ให้มันรู้กันไป โอ้ไหนการันตีกูวะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้แล้ว <laughs> กูว่าเรียบร้อยแล้วจริงๆ <laughs> หนังหมาสุดๆเอ้ยเอาอะไรไปเชื่อมาเช็ด โอ้แล้วมาสุดท้ายแล้วใบเดียววันนี้อ่ะเชื่อแชทโอ้โหแล้วใบเดียวไอ้เหี้ยหนังหมาสุด โอ้เซนจูเลียนเอาไป สองใบ เรียบร้อยสองใบไม่ยังไม่ชื่นใจมันไม่ได้ชดเชยกับอันเมื่อกี้อ่ะคลิปไปดิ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 ไปสิมา ไปอีกสิมาจูขึ้นอยู่แล้วมา คนจริงไม่ต้องพูดกดเลย ไป โบมไปโอ้โหใบที่สามโอ้โหแล้วกลายเป็นซิจูเลียนใบใหม่มี3ใบแล้วเนี่ย หลอนสุดๆเอ้ยเป็นไงเป็นไง โบไงฉลามใหม่บิ๊กจอ ดู ไปนี่ก็บอยไปโบไงโอเมเมนโต ทำไมมันออกกระจายกระจายจังวะ สักคลิปเลย ก็พอจะถั่วๆกับเมื่อกี้ได้นิดนึงมั้ง <laughs> ก็จริงๆก็ได้เกือบครบแล้วนะ <laughs> ดูดิเรายังขาดอยู่ใบนี้ใบเดียวนะครับ Shark Drake Levis นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาหากันนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมานับด้วยว่าชุดไหนเนี่ยช่วยเสริมดวงให้เราได้ UR SR มากกว่ากันนะครับผมแล้ววันนี้เราก็เตรียมมา2ชุดด้วยกันนะครับถ้าพูดถึง deck ฉลามในวันนี้เนี่ยฉลามเนี่ยมันอยู่ในทะเลใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็จะนึกถึงอาหารทะเลนะครับผมซึ่งชุดแรกที่เรานำมาในวันนี้ก็คือ นี่ ชุดแรกของเรานะครับ นั่นก็คือชุดเชฟนั่นเองนะครับผม เรามี 4,000 เพชร เราจะแบ่งครึ่งทีละ 2,000 เปิดไปคนละ 20 ซอง แล้ววัดกันไปเลยว่า 20 ซองนี้ใครได้ UR SR มากกว่ากัน ถ้าถามว่าวัดแล้วได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ แค่อยากรู้เฉยๆ โอเคไหม <laughs> ชุดแรกผ่านไปแล้วนะครับผม ถ้านึกถึงทะเลเนี่ย เราก็จะนึกถึงหาดทรายสีขาวและการเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดหน้าร้อนใช่ไหมครับ และนี่คือชุดที่2นะครับผม โอ้โห ชุด เป็นชุด เหมือนกับ สาวน้อยที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลนะครับผม ซึ่งแบบ ให้อารมณ์แบบ summer ที่สว่างไสวมากๆเลยครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ชอบมันเป็นการส่วนตัว แต่ก็ ไหนๆก็เอามาเล่นซะหน่อยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคนส่งมาแม่งจะเสียใจ <laughs> แล้วผมคงต้องขอขอบคุณคนที่ส่งชุดนี้มาซะหน่อยนะครับผมถึงจะกัดฟันพูดก็ครับทั้งสองชุดเลยนะทั้งสองชุดเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวจะแปะประกาศจับไปให้ผู้ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงในการใส่เสื้อผ้าของคุณกล้วย โอเค เดี๋ยวจะได้รู้ว่าชุดไหนมันช่วยเสริมดวงเรามากกว่ากันนะครับผม แต่ก่อนไปพบกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ หาซื้อได้ง่ายๆ พร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุก และมา Level Up ไปพร้อมกัน เชฟคุณกล้วย มาแล้วยังไงล่ะ <laughs> หัวเราะทำไมวะ วันนี้มาพบกับผมเชฟคุณกล้วยนะครับโอเคต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เชฟจริงแต่ประการใดนะครับเป็นชุดที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตเฉยๆนะครับจะมาดูว่าวันนี้ได้รับการเสริมดวงจากชุดนี้หรือเปล่านะครับคุณเหลือเวลาอีก10 นาทีเท่านั้นที่ต้องจัดจานแล้วถ้าไม่จัดแล้วก็คุณกล้วยจะกินคืน <laughs> มาครับผมเปิดก่อนได้เปรียบครับมาเลยครับ10 หมุนแรกนะครับผมเป็นเชฟเพราะงั้นเนี่ยผมต้องมีดวงกับอาหารทะเลอยู่แล้วถูกไหมไปเลยจับปลาเหวี่ยงแหเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่เชฟแต่เป็นชาวประมง กูว่าเชฟอาจจะ ไล่อาหารทะเลแล้วจังหวะนี้ <laughs> ดูทรงแล้วไอ้เหี้ยเหลืองเหลืองอล่าวเลยไหนวะลุง ไม่มีลุงเลยครับ อาจจะซึมก็ได้นะเชฟอาจจะซึม ไหนดูสิ โอ้โหเชฟก็ค่อนข้างซึมเลยอันแรกครับ มาเป็น Zapper Shrimp ตอนที่เปิดในไลฟ์ก็มันก็โผล่มาเยอะแล้วไปอันที่สองครับ อันที่สองว่ายังไง มีการอัปเกรดนะครับเป็นสีทอง แต่ก็เงียบเช่นเคยครับเชฟขอผ่าน <laughs> ไปดิ จังหวะนี้เชฟซึมมากๆเลย อยากได้หูฉลามน้ำแดงกินปลอบใจโอ้โหมาซองแรกก็ซึมผ่านไปครึ่งหนึ่งไม่มีอะไรดีเลยไปต่อครับ ดูทรงแล้วเชฟยังไม่ดีซะแล้ว ว้าไปเอ้ยมีหนึ่ง ได้เป็น Armor Shark นะครับผม ตอนที่6ครับ โอ้มีพี่หวังฟันหนึ่งทีครับ เฮดเชฟมาขนาดนี้ต้องออกมาแล้วป่ะ เฮดเชฟมาก็ต้องออก โอเคไม่ออก <laughs> 7ครับ7แบบ เงียบสนิทแล้วก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> เชฟกูซึมเลยเรียบร้อย8ครับ โอ้โห8นี่คืออย่างซึมจริงปะเนี่ย เชฟจะซึมแต่จ่าหรอ เรียบร้อยเอ้ย อุ้ย เซนจูเรียนไป <laughs> เฮ้ยกูเป็นเชฟนะเอาวัตถุดิบมาให้กู อันนี้ถือเป็นวัตถุดิบได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้นะ <laughs> เซนจูเรียนคิเมล่าครับเรียบร้อยกูเชฟนะเว้ยกูเชฟนะเว้ยเฮ้ย เอาวัตถุดิบมา เรียบร้อย <laughs> วัตถุดิบไม่มีแต่ก็มาแล้วแต่มันเป็นแบบวัตถุดิบเก่าไงวัตถุดิบของเก่าอ่ะเชฟอยากได้ของสดๆแบบสดใหม่จากเตา อันนี้คาดหวังได้ปะ ถ้าไม่ได้นี่คือซึมเลยนะ ซึมสุดๆนะ เอ้ย ค่อนข้างซึม <laughs> ได้เป็นของเมเมนโตนะครับไม่ใช่มอร์กาไนท์หรอเป็นของมอร์กาไนท์ ป่าไป เชฟมาถึงแบบ เชฟไม่ได้ต้องการเกลือเชฟเกลือเยอะแล้วเชฟเค็มแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเชฟมาถึงอันแรกก็เค็มเลยว่ะ แล้วแม่งได้ SR แค่5 อันเหรอโอ้โห ไอ้เหี้ย น้ำตากูก็เค็มแล้วเหมือนกันเดี๋ยวตอนเนี้ย ไป เดี๋ยวตัดไปสลับไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะตัดสลับ2ฝั่งสลับกันโอเคไหมเดี๋ยวค่อยเทียบกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ไป ไม่มีอะไรจะพูดแล้วว่ะทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดแล้วถ้าโอ้โหชุดแม่งคอลึกจังวะเฮ้ยโอ้ยเย้ย ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะ ไอ้เหี้ยกูหันหลังกลับทำไมกูไม่เปิดตอนแรกกูปิดคลิปตรงนี้เลยได้ปะไอ้เหี้ยผมรู้ว่าคุณคงจะไม่ให้ผมปิดคลิปตรงนี้แต่ไอ้เหี้ยชุดแม่งน่ารักไปว่ะชุดแม่งน่ารักไปอ่ะทุกคน โอ้โหมีโบ ไอ้เหี้ยกูหน้ากูเหมือนคน enjoy หน้าร้อนมากนักอะใช่ปะโอ้แต่เชี่ยแม่งคอแม่งอย่างกว้างเลยวะ <laughs> แย่แล้ววะ <laughs> รู้สึกเขินแต่ว่า ไปเพื่อนี่ไปเพื่อดูว่ามันดวงมันใช่หรือเปล่าไปดิแข่งกับเชฟ เอาล่ะ โอ้ หรือว่ามันจริงวะไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ย หรือว่ามันจริงวะ อ๋อ แย่แล้วอ่ะ แย่แล้วอ่ะ จริงเหรอวะ ชุดแม่งช่วยเสริมดวงได้เหรอ บัตเตอร์ดูไม่ชอบชุดเชฟอย่างนั้นเหรอ <laughs> ชิต <laughs> โอ้ย โอ้ เปิดมาด้วย SR 2อันเลย โอ้โห จะดูไม่ชอบชุดเชฟช่วยด้วยใบแรกใบโอ้โห โอ้นี่มันของเสริมฉลามกันมะเนี่ยโอ้โหดูจากเอฟเฟกต์แล้ว กูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะแต่ว่า ไปต่ออย่าเพิ่งนับศพทหารเกมยังไม่จบไป เซนตูเรียน แอตรีเหรออาตรี <laughs> ถามจริงโอ้ my god โอ้แล้วมีสอดไส้โอ้โห โอ้แล้วได้ฉลามมาอีกโอ้ จริงวะเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย ต้องเชื่อเหรอ ซองที่3มันต้องมีปกติบ้างใช่ไหมมันต้องมีปกติบ้างไป มันต้องปกติแบบนี้บ้างไม่ใช่แบบดวงจัดตรงจัดเต็มนี่มันก็จะเกินไปนะมันจะสั่นคลอนความเชื่อของคุณกล้วยนะไอ้สี่ไป ค่อยกลับมาปกติหน่อย ทำไมผม อยู่ในสภาพนี้แล้วผมรู้สึกเขินตลอดเวลาเลยวะ <laughs> แค่รู้สึกเหมือนต้องมีคนจ้องมองเราผ่านคลิปแม่งก็ รู้สึกเขินแล้ว <laughs> ไปต่อบกโอ้อันนี้ไม่มีอะไรเลย ต่อไป7ครับ7ไม่มีอะไรเหมือนกัน ไปนี่ลุงคาดหวังได้บ้างคาดหวังได้ หรือไม่ เอ้ย1อัน ต้องมาแล้ววะฉลามที่เราไม่ได้อะถ้าชุดนี้มันจะเสริมดวงขนาดนี้ไปต่อปั๊บ ไปไหม และฉลามอะ ฉลามหน้าตาแปลกๆ <laughs> ฉลามเริ่มหน้าตาอาจจะเกิดการวิวัฒนาการเกิดขึ้นนะใช่ปะ <laughs> ไปต่อดิ เป็น My Caslin เหรอ My Caslin เอาไปใช้ทำอะไรไม่รู้ตอนนี้ขอให้พ้นจากสภาพนี้ไวๆแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ เป็นแค่สีทอง <laughs> เป็นแค่สีทองโอเคสีทองก็สีทองนี่ไม่มีอะไรนะครับ แต่ซองนี้ กูพูดไม่ออกละ <laughs> กูพูดไม่ออกละ <laughs> สมอง error ชั่วคราวแต่หลังจากเปลี่ยนชุดมาเนี่ยได้ UR มา1นะครับไพ่ไม้แล้วก็ ที่เหลือเป็น SR 1 2 3 4 5 6เลยเหรอ สงสัยเราจะได้ผู้ชนะแล้วหรือเปล่าแบบผู้ชนะนอนมาแล้ว <laughs> แย่แล้ววะไม่เอาอย่าชนะไปเดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งเชฟกันบ้างไป เอาล่ะถึงตาเชฟคราวที่2แล้วแต่รอบนี้เชฟมีการันตี UR ยังไงเชฟก็ได้1 UR แน่ๆไปได้เวลาเหวี่ยงแหครั้งใหม่ของเชฟ เฮ้ยนั่นมันชาวประมงไม่ใช่วะ <laughs> เหวี่ยงแหเชี่ยอะไรวะไปดิเปิดดิ โอ้โห ไม่มีลุงอีกเลยกูว่าเชฟนี่ไม่น่าใช่แล้วเชฟแม่งน่าจะไล่อาหารทะเลแล้ว จังหวะนี้เชฟน่าจะไล่อาหารทะเลแล้ว โอ้ shit <laughs> ไอ้เหี้ยซึมจัดเลยทำไมเชฟกูซึมจัดเลยวะ เรียบร้อยโบ๊กอ่ะ มาอันที่สอง เชฟขอใช้สิทธิ์ผ่าน3ผ่านไปไม่มีอะไรเหมือนกัน เฮ้ยมันเศร้าแล้วว่ะตอนนี้เพลงเศร้าเริ่มขึ้นในหัวเชฟแล้วตาสิโอ้โห เอาวะอย่างน้อยก็ได้ไฮโดรเจ็ตชาร์กนะครับ ซื้อมานะซื้อมานะเชฟซื้อมานะถ้าเชฟไม่ได้สัก UR นี่เชฟเป็นโคตรเกลือเลยนะเชฟไม่ต้องได้แล้วเปล่า3 UR ตึงๆโอ้โห ที่แบบนี้ไม่ต่างกับที่เปิดในไลฟ์เลยนะว่ะอ้าวกูว่าละหรือว่าแพ็คนี้มันไม่รักเราวะ เป่าไพ่โอ้ เวอร์โมนิก้าเกมมิ่ง <laughs> โอ้ เฮ้ยเจแล้วโอ้โหมันต้องมาสักอันสิวะ ไปครับอย่างน้อยมีให้ลุ้น2อัน ไปเริ่มจากสีทองก่อน เชฟล่ะมันต้องคู่กับวัตถุดิบระดับ SR สิวะมาดิ โอ้โหไอ้เหี้ย SR ก็ไม่ใช่วัตถุดิบอีกไอ้เหี้ยเป็นเมเมนโตฟิวชั่นไม่เป็นไรในเวลาละ วัตถุดิบชั้นเลิศ ฉลามยังไงล่ะ โอ้ยวัตถุดิบชั้นเลิศไอ้เหี้ยมังกร ร้องไห้แล้วกูร้องไห้รอแล้ว โอ้ shit <laughs> ถ้ามา UR อันเดียวนี่เคสหลังซึมเลยนะ เอาดิ อย่างน้อยขอสัก3 4 5โอเค โอเค <laughs> โบไอโด <laughs> เอาล่ะไม่หวังแล้วเชฟไม่หวังแล้วเชฟน่าจะแตก <laughs> เชฟน่าจะตัวแตกอ่ะ โอ้ยมีอย่างน้อยมี2วะอย่างน้อยมี2วะไปทอง แล้วก็วัตถุดิบหลักจากทะเล ระดับ S R ไอ้เหี้ยได้มา2 UR แล้วก็อีก1 2 3 4 6 SR ก็ได้รวมกับเมื่อกี้ก็น่าจะได้ประมาณ10กว่า SR แล้วก็2 UR เชฟน่าจะแตกดูทรงแล้วไปเดี๋ยวโยนไปให้แพ็คที่2ฝั่งนู้นต่อครับปุ๊บ ฝั่งเชฟก็จบไปแล้วก็ เค็มๆกันไปเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าว่า10สุดท้ายของฝั่งนี้ มันจะเป็นยังไง ไปก่อนเลยกูพูดไม่ออกแล้วกูเขินช่วงนี้กูเขินเหลือเกินไป โอ้ โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อโอ้โหเชฟแค่ปีแต่อันนี้คือแบบหวานเจี๊ยบอ่ะ โอ้โหหวานสุดๆอ้าว โดนโคนามิเล่นแล้วอ่ะ โดนโคนามิเล่นกับจิตใจโอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอให้ซองแรกอ่ะโอเค โอเค โอเคทีละหนึ่งซ้าย จูอา เมเมนโต อันนี้ล่ะ โอ้ยฉลาม ใบใหม่เหมือนกันปะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้สมองสับสนไปหมดแล้วเริ่มร่างกายเกิดการปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะสิ่งนี้อ่ะ อย่าบอกว่าเสริมดวงได้จริงอ่ะโคนามิชอบไอ้นี่หรอชุดแบบสไตล์น่ารักหรอไม่ชอบชุดเชฟหรอ โอ้ <laughs> พี่ไม้ หยุดเถอะพี่ไม้ กินขาดสงสัยเราจะได้ผู้ชนะจริงๆแล้ว <laughs> เราทำไม เราได้ UR เยอะเราควรจะดีใจด้วยหรอวะทำไมเราเริ่มรู้สึก <laughs> หงอยๆแปลกๆ <laughs> ไปซ้ายมือได้เป็นโรมานิก้านะครับขวามือล่ะ เซนจูเลียนอีกแล้วเหรอ ไม่ดึงดูดฉลามใดๆทั้งสิ้น โอเคโอ้โหนี่เปิดมา3อันนี่คือมี SR ทุกซองเลยนะ มันเกินไปเปล่า มันเกินไปเปล่าลุงโค โป๊ไปนี่ ได้ใบเดิมนะครับ มันควรจะหยุดได้แล้ว มันควรจะหยุดได้แล้วค่อยธรรมดาสักหน่อย มาลุงมา ลุงมาอันนี้การันตีใช่ปะการันตีลุง การันตีขี้โม้นี่หว่า <laughs> เฮ้ยสองเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเอา ฉลามครบแล้ว เป็นไปได้ยังไง <laughs> นี่เรายังขาดไปนี้อยู่แล้วก็ครบในตอนนี้อะนะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ชุดแม่งเสริมดวงได้จริงอ่ะ แย่ว่ะ แย่แล้วว่ะ เราควรจะดีใจแต่ทำไมน้ำตาเหมือนจะไหล <laughs> ไปต่อ ปฏิเสธความจริงเขาไว้กล้วยคุง เดี๋ยวช่องแชทมันจะคลั่ง มันขี้โม้ ดวงเราปกติ โอ้โห <laughs> อยากปฏิเสธแต่ว่ามันแสดงให้เห็นตรงหน้า <laughs> อย่างชัดเจน โอ้ my god วิหว่างฟันแล้วก็ อัปเกรดเป็นสีทอง เอ้ยแต่ไม่มีอะไรนิ่งนะ ซองสุดท้ายครับ ซอง ซองสุดท้ายไม่เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะหันไปมองหน้าตัวเองในโปรแกรม OBS <laughs> แล้วแบบกูเขินนะยังไงกูก็เขินนะ <laughs> ไปต่อเฮ้ย Heavy Polymerization นะครับ ไปใบสุดท้ายครับปิดฉาก ฉลาม ได้เวลาเผชิญหน้ากับความจริงแล้วทุกคนถึงจะไม่อยากเผชิญแต่ก็ ไปดู โอ้ไม่ต้องนับก็ดูก็รู้แล้วใช่ป่ะผู้ชนะ แค่วัดแค่ UR ก็ขาดแล้วอ่ะเชฟแม่งได้แค่2 UR อันนี้ได้4ชุดมันช่วยได้จริงเหรอวะ <laughs> ชุดมันช่วยได้จริงเหรอจริงวะเนี่ย ไม่จริง เฮียกูถอดหมวกเชฟแล้วเฮียเลิกเป็นแล้วเชฟแม่งเอ้ยเกลือขนาดนี้ <laughs> กูเป็นคนทำนาเกลือดีกว่า <laughs> แต่เอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเฮียมันต้องมีความโกลาหลตามมาแน่ๆนอน <laughs> ชุดแม่งโคตรน่ารักอ่ะบอกตรงๆแต่คือมันไม่ควรมาอยู่กับผมเปล่าวะมาปิดเถอะปิดเถอะวันนี้ไม่นับแล้วไม่นับแล้วคือผลมันก็เห็นกันอยู่ๆแล้วว่าแบบใครชนะไปเถอะทุกคนขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับขอบคุณ member subscriber ไลค์กดแชร์โอ้โหทุกแชร์นะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้ไม่เป็นไรทำให้ดูเฉยๆไม่ต้องแชร์คลิปนี้นะโอเคป่ะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายไปเจอกันใหม่ครับ